สวัสดีค่ะเหมียวตอบโจทย์ประกันชีวิตเพื่อคนไทยในอเมริกานะคะช่วงนี้เหมียวมีลูกค้าหลายท่านนะคะติดต่อเหมียวเข้ามาเพื่อจะทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ซึ่งในเดือนนี้นะคะเหมียวก็มีลูกค้าประมาณเกือบ สี่สิบ ท่านนะคะที่ส่งใบสมัครเข้ามานะคะถ้าท่านใดนะคะได้รับการอนุมัติแล้วนะคะสามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันของบริษัท National Life Group ได้นะคะโดยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งใน iPhone และ Android นะคะพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไป register นะคะพอ register เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปดูกองทุนหุ้นนะคะที่เราอยากจะได้ดอกเบี้ยนะคะซึ่งส่วนใหญ่บริษัทประกันเนี่ยจะตั้งไว้ที่ ยู เอส Par Sector นะคะที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเท่าที่เหมียวดูนะคะตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันจะไปทาง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะห้าร้อยนะคะ Point to Point Cap Focus ซึ่งเหมียวอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถโยกได้ด้วยตัวเองเลยไปที่ตรงนั้นประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะได้ดอกเบี้ยที่มากกว่าทีนี้เนี่ยที่เหมียวทำคาดการณ์ไว้นะคะเวลาที่จะส่ง illustration หรือว่าส่งแผนภาพไปให้ทุกคนเนี่ยมันจะอ้างอิงจากดอกเบี้ยตลาดหุ้นที่ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าสมมติว่าส่ง สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี คุ้มครองตลอดชีวิตไหม อันนี้ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะคุ้มครองตลอดชีวิตนะคะ อย่างเช่นหลังจากส่ง สิบ ปี สิบ ปีไม่ต้องส่งแล้ว ปล่อยให้ความคุ้มครองรันต่อไปเรื่อยๆตลอดชีวิตตราบที่ยังมีเงินในบัญชี แปลว่าถ้ายังมีเงินในบัญชีอยู่นะคะ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยยังสามารถที่จะ cover ค่าประกันชีวิตที่อยู่ในบัญชีได้อยู่ ความคุ้มครองก็อยู่ตลอดชีวิต แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่ดอกเบี้ยน้อยกว่า หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คาดการณ์นะคะ มันก็จะเข้าไปตัดเงินต้นนะคะที่อยู่ในบัญชีนะคะ แล้วบางทีเนี่ยเราไม่ได้มองเนาะ ก็ทำให้เงินบัญชีหดจนเงินบัญชีเหลือศูนย์ เมื่อไหร่เงินบัญชีเหลือศูนย์ ความคุ้มครองก็ขาดประกันก็ขาดทันที ในกรณีที่ดอกเบี้ยได้น้อยกว่า หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวหลังจากที่เราไม่ส่งเงินแล้ว แนะนำให้นะคะใส่เงินเข้าไปเพิ่มคือ deposit เงินเข้าไปเพิ่มในบัญชีนะคะ เพื่อที่จะยังรักษาอายุกรมธรรม์อยู่นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะแนะนำนะคะว่าอันดับแรกที่เราทำเลยหลังจากที่ทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ก็คือการเข้าไปโยกนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่กองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Cap to Cap Focus เพื่อจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ไปที่ strategy allocation นะคะ ไปที่คำว่า allocation ก่อนข้างบนเนาะ ลงมานะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยบริษัทประกันเซตไว้ที่เท่าไหร่ หลายท่านอาจจะเซตไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู เอส Par Sector นะคะ ฝากไปเปลี่ยนนะคะ ตรง Change Strategy Allocation ด้านล่าง พอกดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะโชว์ในสไลด์ถัดไปค่ะ
เมื่อเข้ามาในเอ่อ allocation แล้วนะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกองทุนหุ้นที่เราจะเลือกได้ดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมียวแนะนำให้ไปที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Point to Point Cap Focus นะคะ ซึ่งจะได้ดอกเบี้ยมากกว่า ยู เอส Par Sector ที่บริษัทนั้นเลือกไว้ให้เรานะคะเอ่อกดไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็กด Save นะคะ เพื่อส่งรายงานตรงนี้ไปให้บริษัทนะคะ ซึ่งบริษัทจะทำการอัปเดตภายภายในเวลา ห้าถึงสิบ วันทำการนะคะ ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวหรือความอัปเดตที่อยู่ในแอปพลิเคชันค่ะ จากหลายกรมธรรม์นะคะที่เหมียวได้แจ้งไว้นะคะ ซึ่งได้ผลตอบแทนอ้างอิงจาก ตลาดหุ้นที่ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นดอกเบี้ยนะ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าในความเป็นจริงนะคะ ผลประกอบการหรือว่าดอกเบี้ยได้น้อยกว่า หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนตามนั้นนะคะ อย่างเช่นในภาพแผนภาพแรกนะคะ อย่างที่เหมียวคาดการไว้ที่ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนอายุ แปดสิบสี่ เงินจะโตไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะคะ แต่ถ้าได้ดอกเบี้ยคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พออายุ แปดสิบสี่ เนี่ยมันก็จะกินเงินต้นไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะหดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ซึ่งแปลว่านะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยที่ได้จากตลาดหุ้นไม่เพียงพอกับค่าประกันชีวิตที่หักอยู่ในบัญชีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าในเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูเงินในแอปเราได้ หรือว่าเขาจะส่งรายงานประจำปีไปที่บ้านนะคะ อาจจะต้องช่วยฝากเงินเข้าไปเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะรักษาอายุกรมธรรม์อยู่ ไม่ว่าจะส่ง สิบ ปีคุ้มครองตลอดชีวิต ส่ง สิบห้า ปีคุ้มครองตลอดชีวิต หรือส่ง ยี่สิบ ปีตลอดชีวิต เพราะตอนนั้นเนี่ยเราปล่อยให้เงินทำงานส่งค่าประกันในบัญชี แต่ถ้าดอกเบี้ยที่ได้ออกมาไม่พอค่าประกันชีวิตที่หัก เขาจะกลับมาหักเงินสะสมที่อยู่ในบัญชีแล้วถ้าเราไม่ดูในระยะเวลานานนะคะเงินอาจจะไปที่เหลือศูนย์ก็ได้ เมื่อไหร่เนี่ยที่ไม่มีเงินในบัญชีให้ประกันชีวิตหักเลย ความคุ้มครองก็ขาดประกันก็ขาดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่นะหลังจากที่เราไม่ส่งเงินแล้วต้องกลับเข้ามาดูแอปในมือถือเป็นเนืองๆนะคะบริษัทประกันนะคะก็จะส่ง annual report นะคะหรือรายงานประจำปีนะคะไปให้ที่บ้าน รวมถึงเราสามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชัน โดยที่กดไปที่ document นะคะแล้วก็จะเจอคำว่า annual report เราสามารถดึงข้อมูลตรงนี้มาอ่านได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเคสนะคะของผู้หญิงที่ส่งไปแล้ว สิบสี่ ปีนะคะ อันนี้เป็น statement ของ annual report นะคะตั้งแต่เดือนมกราวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ครบปีนะคะวันที่ ยี่สิบหก เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่ง begin accumulate value นะคะก็คือเงินสะสมในบัญชีนะคะ ตอนเริ่มปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สามหมื่น เหรียญนะคะ Premium Payment นะคะก็คือเพิ่งส่งเข้าไป หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เพื่อให้เงินบัญชีเนี่ยยังเติบโตอยู่ในบัญชีนะคะ ส่วน interest earn เนี่ยก็แปลว่าได้ดอกเบี้ยนะคะ อ้างอิงจากตลาดหุ้นที่เลือกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แล้วก็ได้โบนัสที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมี cost of insurance นะคะ ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายของประกันชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญต่อปีนะคะ รวมถึง contract expenses ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดจากกรมธรรม์นะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะคะ ฉะนั้น total เนี่ย ending accumulate value แปลว่าในเดือนมกราปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเฉลี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง เหรียญนะคะ จากที่ beginning value ที่ สามหมื่น เหรียญค่ะ สามารถดูได้นะคะ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นที่เหมียวแจ้งว่าส่ง สิบ ปีคุ้มครองตลอดชีวิต ส่ง สิบห้า ปีคุ้มครองตลอดชีวิต หรือส่ง ยี่สิบ ปีคุ้มครองตลอดชีวิตนะคะ อันนั้นไม่ได้คุ้มครองตลอดชีวิตจริงๆนะคะ จะต้องมีหน้าที่ในการเข้าไปดูนะคะ ถ้าค่าใช้จ่ายในกรมธรรม์มากกว่าดอกเบี้ยที่เราเลือกจากตลาดหุ้นเนี่ย โอกาสที่จะตัดเงินต้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่หันไปดูเงินในบัญชีเหลือศูนย์ความคุ้มครองก็ขาดนะคะ ฉะนั้นนะคะเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนประกันหลายท่านนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านระยะเวลาไปนะคะ ก็มีการเติมเงินเข้าไปในกรมธรรม์เนืองๆนะคะ เพื่อยังทำให้ทำดอกเบี้ย แล้วก็ดอกเบี้ยมาส่งค่าประกันได้อยู่นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะฝากเงินเข้าไปได้นะคะ ผ่านตรงคำว่า Summary นะคะพอกดไปที่ Summary ในแอปพลิเคชันน่ะไปที่ Action พอกดคำว่า Action เนี่ยเราสามารถเลือก Auto Payment Setting ได้นะคะหรือ Make Additional Premium Payment ได้นะคะสามารถใส่เงินเข้าไปเพิ่มได้นะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้เพิ่มเงินในกรมธรรม์ยังรักษาอายุของเอ่อประกันชีวิตนะคะได้นะคะจนอายุ แปดสิบเก้าสิบ ปีเลยนะคะหรือมีการ Change Allocation ก็คือเปลี่ยนกองทุนก็ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้เข้าไปเติมเงินในบัญชีเนืองๆนะคะหลังจาก สิบ ปี สิบห้า ปีหรือ ยี่สิบ ปีไม่ส่งแล้วเนาะอ่ะแล้วก็พอเข้าไป Auto Payment นะคะเราก็ใส่ว่าเราอยากจะส่งรายเดือนเท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่นะคะแล้วก็กด continue หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อแบงก์เปลี่ยนเอ่อเลขที่แบงก์ได้นะคะผ่านในแอปได้เลยซึ่งสะดวกสบายมากไม่ว่าจะอยู่ไทยญี่ปุ่นประเทศไหนทั่วโลกก็สามารถทำผ่านแอปได้เลยค่ะ ลูกค้าเก่าท่านใดนะคะที่อยากจะให้เหมียวเข้าไปช่วยในการเปลี่ยนกองทุนหุ้นเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะในกรมธรรม์ก็แจ้งติดต่อเหมียวเข้ามาได้เลยนะคะและท่านใดนะคะที่สนใจอยากให้เหมียว quote ประกันดูแลประกันนะคะให้กับครอบครัวหรือคนรอบข้างก็แจ้งเหมียวเข้ามาได้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาจอยเหมียวนะคะอยากจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตทำงานได้ที่บ้านนะคะมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็ทำได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะเหมียวจะได้ train มาเป็นตัวแทนประกันที่รู้จริงทางด้านประกันแล้วก็ช่วยเหลือคนต่อไปนะคะอ่าถ้าท่านใดคลิปว่าเอ่อคลิปเหมียวดีนะคะมีเอ่อมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจเหมียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวขอบคุณทุกท่านมากๆเลยสวัสดีค่ะ